ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor แหล่งรวมรีวิวรถยนต์รถแต่งและยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่เราจะพาทุกคนไปพบกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจไปกับดีไซน์ ดุดันสมรรถนะอันทรงพลังและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าที่เคยมีมา วันนี้เราขอนำเสนอสุดยอดยานเกราะสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ Mk-V 2026 Thailand Tank รถถังสายลุยสุดโหดที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับกองทัพไทยและคนไทยทั้งชาติ การมาถึงของ Mk-V 2026 ไม่ใช่เพียงแค่การอัปเกรดจากรถถังรุ่นก่อนๆแต่เป็นการปฏิวัติครั้งใหม่ของยานเกราะทางทหารที่รวมเอาความแข็งแกร่ง ความเร็วและความล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันดีไซน์ของมันสะท้อนถึงความดุดันที่แท้จริง ด้านหน้าออกแบบให้มีเกราะป้องกันที่หนาแน่นและมุมองศาที่ช่วยลดแรงกระแทกจากการโจมตีด้วยกระสุนเจาะเกราะ ระบบ APS หรือ Active Protection System ที่ติดตั้งมาพร้อมช่วยตรวจจับและสกัดกั้นจรวดต่อต้านรถถัง ทำให้ Mk-V 2026 กลายเป็นเสมือนป้อมปราการเคลื่อนที่ที่แทบจะไม่สามารถเจาะทะลุได้ หากมองไปที่สมรรถนะของ Mk-V 2026 จะเห็นได้ว่ารถถังคันนี้ใช้เครื่องยนต์พลังงานไฮบริดเจเนเรชั่นใหม่ ให้กำลังสูงถึง 1,500 แรงม้าสามารถวิ่งได้ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางทุรกันดารด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนถูกออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นโคลนหินหรือพื้นผิวขรุขระ Mk-V 2026 ก็ยังคงรักษาสมดุลและการเคลื่อนที่ที่มั่นคงได้อย่างเหนือชั้น ด้านอาวุธหลัก Mk-V 2026 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างแม่นยำ ร่วมกับระบบเลเซอร์ช่วยเล็งและกล้องอินฟราเรดที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มขีดความสามารถในการรบในทุกสถานการณ์ ไม่เพียงเท่านี้ยังสามารถบรรจุอาวุธเสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหนักปืนกลเบาหรือแม้แต่ระบบยิงจรวดสั้นระยะใกล้เพื่อรับมือกับเป้าหมายที่อยู่รอบด้าน ในส่วนของเทคโนโลยีภายใน Mk-V 2026 มาพร้อมกับห้องโดยสารที่ออกแบบทันสมัย ใช้ระบบควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีหน้าจอ HUD แสดงผลข้อมูลการรบแผนที่แบบเรียลไทม์และระบบสื่อสารที่เชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพลูกเรือภายในสามารถควบคุมการทำงานทั้งหมดได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส เสมือนนั่งอยู่ในห้องนักบินของยานรบอวกาศ นอกจากนี้ยังมีระบบ AI ช่วยประเมินสถานการณ์รบวิเคราะห์เส้นทางที่ปลอดภัยและแนะนำกลยุทธ์แบบเรียลไทม์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจของผู้บังคับการ Mk-V 2026 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่ยังคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกเรือ เกราะภายในใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาที่มีคุณสมบัติในการดูดซับแรงระเบิดได้เป็นอย่างดี ที่นั่งแต่ละตำแหน่งมีระบบลดแรงสะเทือนพิเศษ และภายในยังติดตั้งระบบควบคุมสภาพอากาศที่สามารถรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายที่ร้อนจัดหรือพื้นที่หนาวเย็นบนภูเขาสูง อีกหนึ่งความพิเศษที่ทำให้ Mk-V 2026 โดดเด่นเหนือคู่แข่งคือระบบการเคลื่อนที่แบบไฮบริดที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับเคลื่อนได้ทั้งพลังงานเชื้อเพลิงและพลังงานไฟฟ้า เพื่อความเงียบและการพรางตัวในภารกิจพิเศษ เมื่อต้องการความเร็วและพลังก็สามารถสลับไปใช้โหมดเครื่องยนต์เต็มกำลังที่ให้แรงบิดสูงทันที เทคโนโลยีนี้ช่วยให้รถถังคันนี้สามารถปฏิบัติการได้อย่างหลากหลายทั้งในสนามรบและในภารกิจลับ หากพูดถึงการออกแบบภายนอก Mk-V 2026 มาพร้อมกับลายพรางดิจิทัลที่สามารถเปลี่ยนสีและลวดลายให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ เทคโนโลยีนี้เรียกว่า Adaptive Camouflage ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการพรางตัวและลดโอกาสการถูกตรวจจับจากกล้องความร้อนหรือเรดาร์คู่ต่อสู้ ด้วยเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ Mk-V 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถถังแต่เป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของกองทัพไทยที่ก้าวสู่อนาคต สร้างชื่อเสียงให้กับวงการอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ